โอ้ย โอ้ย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  ฝนมันตกมันตก ทุกคน พี่นีออกจากร้านหมอฟันมาแล้วนะคะทุกคน ตกลง ตกลงหมอ หมอนัด <laughs> โอ้ย ฝนตก สามเดือนแล้ว ตกลงนะคะทุกคน หมอ ทำฟันให้พี่นีถอนฟันนะคะทุกคน ถอนฟันให้พี่นี หมอ หมอฟัน เดินกลับบ้านนะคะทุกคน ฟันหลอฟันหลอ <laughs> ถอนฟันนะคะ ฟันพี่นีหลอ <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน <laughs> พี่นี พี่นีฟันจะหลุดนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ที่พี่นีไปให้เขาเอ็กซเรย์สามครั้งแล้วเราก็รอนะคะรอ ประกันจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะทุกคนแล้ว แล้วก็รอกรมพิการนะคะยังไม่ได้คำตอบอะไรอันนี้ฟันพี่นีมัน ขึ้นนะคะมันจะหลุดนะคะแล้วก็ เขาทำไม่ดีนะคะหมอฟันเก่าทำไม่ดีนะคะทุกคนพี่นีก็เลยเออ พี่นีไม่รู้ว่าฟันมันจะหลุดไม่รู้มันปวดนะคะแล้วเหงือกมันก็มีอาการเอออักเสบนะคะช้ำเลือดช้ำหนองนะคะทุกคนมันก็จะเริ่มผุนะคะ ผุ ฟันผุนะคะมันจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันใส่ไม่ดีแล้วมันลามนะ มันลามเหงือกเรามันลามฟันเสียหมดนะคะทุกคน พี่นีก็เลยตัดสินใจนะคะตอนสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงเนาะ เดินไปหาหมอฟันนะคะทุกคน พี่นีก็ตัดสินใจเดินไปหาหมอฟัน อันนี้หมอฟันเขาอีกคนนึงเขาก็เออติดนะคะติดเออหมอฟันของพี่อ่ะเขาติดเออ ติดผ่าตัดลูกค้าเนาะ เขาก็มาไม่ได้ แล้วเผอิญเขาพักเที่ยงเนาะเขาต้องพักเที่ยงกินข้าวเนาะทุกคน หมอเขาก็เลยใช้เวลาตอนพักเที่ยงเขาเห็นพี่นีแล้วเขาสงสารพี่นีบอกว่ามันจะ เออเออ คริสต์มาสปีใหม่ฝากเขาจะเปิดวันที่ห้าที่หกที่สี่ที่ห้าอะไรนะเกิดพี่นีก็จะไม่มีฟันแล้วมันจะ มันจะทิ่มแล้วมันจะทรมานเนาะ เออเออ เด็กนะคะ เด็กๆเออเออ เลขาเนาะเลขาหมอฟัน เขาก็ตรวจดูเขาก็บอกมันจะอยู่ได้ยังไงอะเราไม่ได้ เพราะว่ามันมันต้องทรมานเนาะฟันมันเป็นอย่างนั้นนะเนาะ เขาก็เลยโทรหาคนโน้นหาคนนี้ให้พี่นีเนาะเขาก็โทรเด็กดีนะคะหมอฟันไม่ไกลนะคะทุกคน ก็โทรจน คนเขาไม่ว่างนะคะ จนหมอคนนี้เขาบอกโอเคเขาไม่พักเที่ยงแล้วเด็กเขาก็ไม่พักเที่ยงนะคะเขาบอกเออทำให้แกสงสารแก โอ้เขาก็ถอนฟันพี่นีนะคะทุกคน <laughs> ฟันหล่อค่ะทุกคนพี่นีฟันหล่อนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เออ เขาทำฟันใหม่ให้ เขาก็จะรีบทำวันนี้เลยแล้วก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เสร็จนะฟันแล้วก็จะสวม สวมใส่นะคะ แล้วก็ฟันอื่นๆจะทำยังไงต่อไปข้างๆเราจะผ่าตัดหรือไงเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะหมอเขาบอกว่า เริ่มทำเลยไม่ปล่อย เพราะว่าพอปล่อยไว้มันก็จะลามไปหมด ก็จะเสียทั้งปากเลยนะเราก็จะไม่มีฟันนะคะทุกคน มันก็เหมือนไม่มีแล้วเขาให้ดูเอ็กซเรย์นะแบบผุหมดเลยนะทุกคนมันกินหมดนะเหงือกพี่นีมันใช้ไม่ได้พี่นีถึงได้บอกโอ้ยตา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 ย พี่นีว่าจะไปตั้งแต่สองวันที่แล้วเนาะตอนนี้เออไปจะไปตั้งแต่วันจันทร์นะคะทุกคน ก็รอรอแล้วนี้พี่นีบอกโอ๊ย รอพรุ่งนี้ รอมะรืนนี้ ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรบอกไปเถอะ เดินออกไปเถอะ เพราะว่าอะไร อืม ถ้าพี่นีไปพรุ่งนี้พี่นีก็ ไม่ได้ทำอะไรนะคะเพราะหมอไม่อยู่นะคะ หมอไม่อยู่ แล้วก็งานเยอะนะเผอิญโชคดีนะคะ ที่หมอเขาไม่กินข้าวเนาะ ก็ทำเสร็จเนาะ อันนี้ก็ ประมาณชั่วโมงฝ่าๆเนาะเขา ถูไถเลื่อย ตัด ไหมตัดอะไรที่หมอเก่าเขาเสียบเอาไว้ให้พี่นีนะฟันเนาะ แล้วนี่ ก็จะได้ฟันใหม่ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะทุกคน แล้วก็พี่นีก็ถ้าทำคลิปพี่นีก็คงจะ เออใส่แมสปิดปากไว้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็ ดูฟันใหม่พี่นีเนาะเขาทำสวมให้นะคะทุกคน <laughs> ก็จะไม่หล่ออย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ